สบายดีครับพี่น้องครับ อยู่เมืองฟ้าก็มีแต่ฟ้ากับฝน อยู่เมืองคนมีทุกเรื่องเด้อพี่น้อง ค่ำนี้มื้อนี้แลงนี้ครับพี่น้อง หลังจากพายุฝนฟ้าไปแล้วพี่น้องเอ้ยถ่ายคลิปไว้ก็หายเบิด บ่ทันได้มาลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอยู่ หายเบิดอลอด นี่ หลังจากพายุผ่านพ้นไปแล้วมาเบิ่งนี่พี่น้อง แต่ก็มีอยู่เด้ มีมืดๆอยู่ข้างบน ยังมีมืดๆอยู่พี่น้อง มาตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อวานนี่ลมอย่างแฮงเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะกระเปิดกระเปิงหมด พุ่นแล้วสะสะไปเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยควันว่าซั่นคุ้งเลยอยู่นี่ ลมแรงคักมื้อนี้ก็เลยบรรยากาศอย่างดีเลยพี่น้อง เย็นสบายพอปานหยังเลย พุ่น ให้เบิ่งท้องฟ้า หลังจากผ่านพ้นไปแล้ว เป็นกลับสู่ ปกติแล้วพี่น้องพุ่นน่ะ อ่า บรรยากาศดีหลาย เย็นสบาย โอ้ย แต่ผ่านมาทางนี้ก็เจอกล้อง <laughs> กำลังถ่ายคลิปอยู่ครับพี่น้อง อืมพุ่นน่ะ บรรยากาศอย่างดีอย่างแฮงอย่างเย็นสบายเลยพี่น้องเอ้ย กะเมื่อวานนี้เฮ็ดคลิปไว้ถ่ายคลิปไว้บัก สองสามคลิปพุ่นตั้งแต่พายุลงพุ่นล่ะพี่น้อง ที่ลมตึงๆควันขโมงถ่ายไว้สามสี่คลิป ตื่นเช้ามาหายเบิดเลยแหม เออ บ่เข้าใจคือกันเด้อพี่น้องเด้อว่ามันหายไปได้จั่งใด มันเกิดจากสาเหตุใดยังบ่รู้อยู่ครับ ต้องได้ล้าง สงสัยจะต้องได้ล้างได้ นี่โทรศัพท์แล้วล่ะบ่รู้ว่ามันเกิดจากตัวใด มันบ่เคยเป็นจักเทื่อพี่น้อง มัน มันเป็นเป็นหายหายมาหลายรอบ บัดนี้พอมันถ่ายแล้ว ถ่ายเมื่อวานตอนแลง มื้อเช้าว่าจะมาลงคลิปตอนเช้าแล้วพี่น้อง หายไปอีก ถ่ายคลิป เปลี่ยนน้ำบ่อปลาขะแยงไว้ ก็ว่าว่าจะมาลงช่วงบ่าย มาเบิ่งว่าหั้นหายไปอีกแล้วครับพี่น้อง ก็เลยแปลกใจว่า เอ้า แล้วมันหายได้จั่งใดก็บ่รู้คือกันครับพี่น้องครับ โอ้ย โอ้ เกี่ยวเกี่ยวเด้อมื้อนี้เกี่ยวเด้อ มี เออ เอ้าก็มันมันยังบ่ได้โอผู้เดียวเด้มันก็อยู่ผู้เดียวตัว เออ
เอาทีมงานด้วย
เอาทีมงานได้ไปเราเด้สาม สองสามคนนั่นสองมือกันไปแล้ว
สามคนสี่คนน่ะ
เออ ดีเออ
ไอ้รถน้ำ ไอ้รถเอ็มเอ็มมาไปหรือเปล่าเนี่ย
เออ เอาไปมา ก็ได้ครบกันเราก็เหลืออีกมือเดียวตัว อันนี้เขายังบ่ทันได้เด้วันจันทร์เขาหยุดเด้ เขาได้เมื่อวานมือเดียวนึง เนี่ยครับพี่น้องครับ โอ้ยท้องฟ้าปลอดโปร่งดีแท้เว้ยมื้อนี้แต่ก็มีลมห้อยๆอยู่นะพี่น้องนะเย็น ลมโชยๆจังซี่เย็นสบายอยู่ดอกพี่น้อง บ่ร้อนบ่อ้าวหลังจาก แต่ว่าก็ บ่ได้ตกแรงดอกพี่น้อง มันส่วนมากมันจะเป็นลมลมหลายกว่าครับ ลมกับพายุหลายกว่า นี่เมื่อวานนี่ คุมไปเบิด เมื่อกันบ่ได้เลยนี่ ต้องใส่แมสคุยกันเลยเมื่อวานนี่ ควันขโมงมันมาจากพุ่นล่ะพี่น้องมันมันมาตู้มมาจังซี่เลย มันล้มตุ่มตุ่มตุ่มมันมีซองเดียวมานี่พี่น้องเพราะสองข้างเนี่ยกับฝั่งพี่มันจะเป็นฝาผนังของโรงงานหมดล่ะอันนี้ก็เป็นฝาผนังของ เก็บวัตถุดิบครับ ลมมันก็เลยมีอยู่ซองเดียวเพราะมันเป็นถนนที่รถมาส่งวัตถุดิบนี่เข้ามานี่ ทุกอย่างเข้ามาส่งวัตถุดิบเข้ามาส่งน้ำดื่ม ก็เลย แฮงคักแฮงแน่ออกไปพี่ ตุ้มออกไปพุ่นนะครับทะลุออกไปพุ่นโอ้ยอย่างแฮงเลยครับ เอาหลังจากคลิปที่บันทึกไว้ บ่ได้มีให้เบิ่ง ก็มาถ่ายพี่พาพี่พาน้องเบิ่งบรรยากาศนี่ล่ะ บ่มีคลิปเด้คลิปนี้ก็จะลงได้บ่บุ ถ่ายไว้ก่อนล่ะพี่น้องเดี๋ยวลองเบิ่งก่อนว่ามันหายบ่ถ้ามันหายอีกอะ อืมก็คงจะได้ต้องได้ทำการล้าง โทรศัพท์โอ้มาได้ใส่น้อบักหลากูนี่โอ้มาได้ใส่นี่ฮะ พูน คักแน่ ก็เลยเฮ็ดคลิปมาบอกมากล่าวพี่บอกพี่บอกน้องครับ ว่าเป็นหยังถึงบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อ คลิปที่ถ่ายไว้มันหายไปเบิดเลยพี่น้องก็เลย มาเฮ็ดคลิปคลิปนี้ลงให้พี่ให้น้อง ได้ฟังกันล่ะครับรับฟังกัน บ่ฮู้ว่า มันเกิดจากสาเหตุอันใดบุ ถ้าผู้ใดฮู้ก็ คอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยเด้อถ้าผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์คอมเมนต์ เข้ามาบอกใต้ใต้คลิปนะพี่น้อง ว่ามันเกิดจากสาเหตุอันใด เพราะว่าบ่าวชาติเองก็ยังบ่ฮู้เลยว่า มันจักมันเกิดจากสาเหตุอันใดบ่ สังเกตเบิ่งหลายรอบแล้วถ่ายถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้นะพี่น้องถ่ายเก็บเก็บไว้ ในการถ่ายก็ เข้าไปเก็บใน memory พู้นเดะบ่ได้เอามาเก็บในความจำเครื่อง เอาไปเก็บในหรือว่ามันเกิดจาก memory บ่ ก็บ่บ่แน่ใจครับ memory มันร้อยร้อยเท่าใดวะร้อยยี่สิบแปด ร้อยยี่สิบแปดกิก ก็เยอะพอสมควรแหละครับแบบ แต่ถ้าพูดถึงถ้ามันจะเป็นมันก็น่าจะเป็นน่าจะเป็นมานานแล้วนะมันเป็นอย่างถึง เพิ่งจะมาเป็น แต่ก่อนนานๆที่มันเป็นเทื่อนึงก็บ่แน่ใจว่าเครื่องมันร้อนที่มันเคยเป็นน่ะเครื่องมันร้อนพี่น้อง แล้วหลังๆมานี่เครื่องก็บ่ได้ร้อนบ่ได้หยังนะว่าถ่ายๆไว้ก็ยังหายไปซื่อๆครับ เอ้าก็ยังยังไดก็มารับชมรับฟัง หรือติติงได้แล้วเข้ามาคอมเมนต์ได้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้บ่มีหยังหลายเลยคลิปนี้ ก็แค่พาพี่พาน้อง มาบอกมากล่าวกับพี่กับน้องว่าคลิปที่ถ่ายๆไว้มันหายไหมมื้อนั้นมื้อวาน มื้อวานตอนกลางคืนนั่นก็ถ่ายคลิป อ่าเปลี่ยนน้ำบ่อปลากระชังปลาเนี่ยพี่น้อง ก็ถ่ายเก็บไว้แล้ว แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะมาลงคลิปมื้อนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งมื้อเช้ามา มื้อว่างว่างบ่ายนี่มากดเบิ่งหายเงียบไปเบิดบ่ฮู้ว่ามันหายไปจั่งใดบ่พี่น้องเอ้ย ก็ยังงงๆยังยังแบบ ยังงงอยู่ครับพี่น้องยังแปลกแปลกใจอยู่ว่าเฮ้ยแล้วมันหายไปได้จั่งใด กับผู้ใดมีความรู้ทางด้านนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ก็แค่บอกแค่กล่าวครับเดี๋ยวเริ่มต้นถ่ายใหม่ หาถ่ายเก็บไว้แล้วก็ค่อยมาลงให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ ตอนนี้ก็อยู่บริษัทคือเก่าครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็พอให้หายหายคิดถึงกันพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวชาติบ้านนาครับผมสบายดีทุกทุกคนครับ